Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday นะจ๊ะ ขอให้มีความสุขมากๆนะ แล้วก็หวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาเนาะ ก็เป็นเพื่อนกันมาหลายปีแล้วเนาะ ก็รู้เนาะ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จหน้าที่การงาน ขอให้ร่ำๆรวยรวยรอวันรอคืนงานเยอะๆงานเยอะๆแล้วก็ขอให้ลดน้ำหนักได้เร็วๆนะ ขอให้สมหวังทุกสิ่งอย่างเลย บ๊ายบาย รัก
Good morning everybody. My name is ศิระพศรสามงามมีวีสามก็ สุขสันต์วันเกิดนะคะพี่ปอนปีสี่เออ ก็ตั้งแต่เจอกันแล้วก็รู้จักรู้จักรู้จักเนี่ยก็ปีกว่าละ ก็รู้ว่าพี่นิสัยยังไง แล้วก็เป็นคนที่ขนาดไหน แต่ก็พี่ก็ดีน่ารักดี เพราะตอนอยู่ในบ้านเนี่ยก็คือแบบคอยดูแลถึงพี่จะแบบว่าเหมือนไม่ค่อยอะไรอ่ะ แต่พี่ก็คือแบบถ้ามีปัญหาอะไรเงี้ยพี่ก็เฮ้ยไม่เป็นไรอะไรเงี้ยก็คือคอยให้คำแนะนำบางอย่างที่มันดีหรือไม่ดีนะก็แยกๆกันไป ก็ปีนี้โตขึ้นอีกปีนึงแล้วนะคะ ก็ ปีนี้โตขึ้นอีกปีแล้วก็ขอให้มีความสุขมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็ขอให้มีผลงานออกมาให้แฟนคลับพี่ๆที่รักพี่ปอนเนี่ย ดูเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพลงหรือว่าการพัฒนาในด้านต่างๆ แบบพวกร้องเพลงเผื่อแบบแฟนคลับอะไรอย่างงี้อยากร้องอุ้ยเริ่มนานเริ่มนานนั่นแหละค่ะ ก็ขอให้มีความสุขแล้วก็มีผลงานดีๆออกมา แล้วก็ขอให้ดังเฮงๆรวยๆรวยๆรวยรวยแล้วก็แบ่งน้องด้วยนะยังไงก็สุขสันต์วันเกิดนะคะ
Happy birthday อ้วน บอกจะผอมนานแล้วไม่ผอมสักทีก็ขอให้วันเกิดปีนี้มีความสุขนะกัน แล้วก็เป็นน้องที่น่ารัก แล้วก็ทำอะไรก็คิดเยอะๆ แล้วก็มีสติตลอดเวลา เพราะว่าอยู่ในวงการนี้เราต้องสู้ๆหน่อยยิ่งเป็นเด็กนะมีโอกาสดีๆเข้ามาเยอะก็อยากให้สู้ๆแล้วก็พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลานะเชื่อว่าน้องทำได้เพราะน้องเก่งอยู่แล้วมีเสน่ห์หน้าตาดี หุ่นเนี่ยต้องปรับปรุงนิดนึงเออเต็มที่ได้แล้วนะ ขอให้แบบผอมเร็วๆหุ่นดีๆ แล้วก็จะได้มีงานเยอะๆเลี้ยงแม่นะได้เหมือนที่ตั้งใจไว้นะครับ ก็ขอให้น้องมีความสุขมากๆแล้วกันนะครับไอ้อ้วน
สวัสดีครับก็วันนี้มาอวยพรวันเกิดน้องปอนนะครับผมก็ขอให้ปอนมีความสุขมากๆเนาะก็เป็นเด็กดีไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับแล้วก็ขอให้เป็นที่รักของผู้ใหญ่แล้วก็ของทุกๆคนแล้วก็เป็นเด็กดีของครอบครัวแล้วก็ดูแลครอบครัวได้ในอนาคตนะครับก็ขอให้เจริญก้าวหน้าและกันมีความสุขตลอดปีแล้วก็ตลอดไปครับยังไงก็รักเหมือนเดิมนะน้องปอน
รัก
สวัสดีเด็กอ้วน Happy Birthday นะ แก่ขึ้นอีกปีหนึ่งแล้วก็อ่าทำตัวเป็นน้องที่น่ารักของพี่ตลอดไปนะ ก็จะอยู่ข้างๆ คอยดูแลอ้วนไปตลอดนะครับ Happy Birthday นะ มีความสุขมากๆ ก็มีอ่าขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีงานเยอะๆนะ แล้วก็ผอมลงมีกล้ามไวๆนะครับ Happy Birthday นะ บ๊ายบาย
น้องปอนก็ ไม่มีอะไรมาก Happy Birthday นะครับผม มีความสุขมาก ๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง บ๊ายบา
สวัสดีน้องปอนคอนแวนต์นะครับ
ย
เนื่องในวันเกิดของน้องปอนก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับผมก็เป็นคนดีนะครับ เป็นคนดี แล้วก็ดูแลที่บ้านให้ดีๆนะครับผมสุขภาพแข็งแรงนะครับ เงินทองไหลมาเทมาครับ และอย่างคือขอให้อยู่ในวงการบันเทิงได้อย่างดีเยี่ยมนะครับผม สู้ๆครับ
ปอน ปอนอยู่ไหนอะ ปอน หาไม่เจออะอ้าว ไม่ได้สิงอยู่ในนี้เหรอ <laughs> Happy Birthday นะ มีความสุขมากๆนะ I love you นะเด็กอ้วน มามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไอ้โอ้ยทำไมหน้าเป็นอย่างนี้
<laughs> กลับมากลับมาอ่ะเอาอวยพรปอนอวยพรปอน
อวยไปแล้วในคลิปหนึ่ง
ใช่แล้ว
อ้วน อันนี้เป็นคลิปแบบเก๋ๆเขาแบบเก๋
คือคือเออไม่อยากเรียกไอ้อ้วนแล้วเมื่อไหร่มันจะผอมเมื่อไหร่จะผอม
ๆไม่น้องผอมแล้ว
อ๋อผอมแล้ว
เฮ้ยขอให้ผอมไวๆ
อย่าว่าน้อง อย่าว่าน้อง
อืมใช่ผอมไปไว้เนี่ยไอ้คนข้างๆ
ใช่ เกลียดไปละ รักนะว้า
รักนะ
รักนะมั่ว ดูไม่แบ๊วเลย
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday.